สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาการป้องกันการทุจริตประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ วันก่อนเราได้เรียนเกี่ยวกับ สถานที่ส่วนตัวและสถานที่ส่วนรวมแล้วใช่ไหมคะ ถึงวันนี้คุณครูมีเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับสถานที่ส่วนรวมและสถานที่ส่วนตนเกี่ยวกับการดูแลรักษานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอสถานที่ส่วนรวมกันก่อนนะคะ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ไปต่อกันเป็นเรื่องราวเมื่อกี้มักง่ายในการเผาป่านะแต่อันนี้เป็นมักง่ายเรื่องการทิ้งขยะครับมีคนเขามีกล้องหน้ารถแล้วบันทึกภาพคนขับรถเก๋งสีดำครับทิ้งขยะออกนอกรถถูกบีบแตรเตือนแล้วนะฮะแต่กลายเป็นว่าทิ้งเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม
อืม อา โอ้โฮ
นี่คือรถเก๋งคันดังกล่าวครับคือรถคันนี้เนี่ยเขาเป็นกล้องหน้าเห็นไหมฮะ
ครับ อานี่ชิ้นแรก ชิ้นแรก
เห็นแล้วอ่ะชิ้นแรก
เอาสองชิ้นแล้ว เมื่อกี้เด้งมา สอง ชิ้นไม่พอสามชิ้น
ถูกต้องอ่ะนี่มาอีกปลิวมาอีกแล้ว
สี่ ชิ้น
เนี่ยแหละครับก็คาดว่าน่าจะกินขนมหรือกินอะไรของเขาเนี่ยแล้วก็มักง่ายโยนทิ้งนะฮะนี่คือถนนเส้นศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี
ชุย ครับ
และช่วงใกล้เคียงเขื่อนท่าทุ่งนาครับ
เออ
เนี่ยเขาก็ทิ้งขยะไปและถ้าเกิดจริงๆมันมีเสียงอยู่นะ
ครับ
ว่ารถคันนี้ที่มีกล้องหน้าที่บันทึกภาพเนี่ยเขาบีบแตรเตือน
อืม
แต่ปรากฏว่าบีบแตรแล้วเหมือนกับทิ้งมากกว่าเดิมทิ้งเยอะกว่าเดิมครับ
ครับ
เขาบอกเขาขับตามอยู่ยี่สิบนาที
อืม
ทิ้งไม่หยุดเลย
ครับ
หลังจากคลิปนี้ครับถูกโพสต์ลงไปในโลกออนไลน์ครับมีคนมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นตำหนิพฤติกรรมรถเก๋งสีดำคันหน้านี้เนี่ยว่าโอ้โหมักง่ายเหลือเกินทิ้งขยะลงบนพื้นถนนไม่สนใจคนขับตามมาและนะคือเรื่องสกปรกก็หนึ่งเรื่องนะ
เออ ครับ
มันจะมีเรื่องของความปลอดภัยด้วย
อืม
ถ้าเกิดสมมติตีสมมตินะเป็นกระป๋องน้ำแบบเนี้ย
ครับ โอ้โฮ
แล้วเกิดทำให้
มอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมาใช่ไหม?
อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ขี่มาถูกต้องอาจจะได้รับอันตรายได้นะครับ
เออ ครับ
เขาก็บอกว่าแนะนำเจ้าของคลิปนะนำคลิปนี้นะไปซูมดูป้ายทะเบียนหน่อย
ครับ
แล้วก็เอาไปมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดูแลจับปรับตามกฎหมายต่อไปเออวิธีนี้ก็ดีเหมือนกัน
อืม ครับ ผมอยากให้แก้ เปลี่ยนกฎหมายเลยนะ บังคับว่าคนอย่างงี้ต้องมาอบรม หนึ่ง วัน แล้วเก็บขยะอีก สาม วันเลย
เออใช่
คือหมายถึงว่าต้องเสียเวลาไปแบบหลาย ๆ วันเลย ให้รู้ว่าทำแบบนี้มัน มัน มันรกส่วนรวม มันเป็นปัญหาของส่วนรวมครับ
ผมจัดทีบ้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากได้ดูคลิปนี้สะท้อนให้เห็นอะไรบ้างคะ หนึ่งก็คือความมักง่ายของคนใช้ถนนค่ะ นักเรียนเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ ทิ้งถนน ทิ้งขยะบนถนน นะ กินน้ำดื่มน้ำเสร็จแล้วไม่จอดที่ถังขยะแล้วก็ทิ้งลงไปเลยโดยไม่สนใจว่ามีรถต่อตามหลัง ถ้าเป็นรถเก๋งที่ทิ้งขยะนี้อันตรายนะคะสำหรับคนที่ขับรถจักรยานหรือขับรถเครื่องตามหลังมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ดังนั้นคนที่ทิ้งขยะแบบนี้มีกฎหมายบังคับลงโทษด้วยนะคะ ถ้าทิ้งขยะเกลื่อนกลาดแบบนี้เรามีสิทธิ์ที่จะแจ้ง ให้ ถูกลงโทษให้จ่ายค่าปรับได้นะคะ ทีนี้ไปดูอีกกรณีหนึ่งนะคะ เป็นสถานที่ส่วน เป็นสถานที่ส่วนตนค่ะ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
พามาอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ใครก็ตามที่มีคอนโดมีอพาร์ตเมนต์ให้เช่า แล้วก็ให้สาวๆพริตตี้เช่านะครับก็ต้องรู้หน้าอาจจะไม่รู้ใจพี่จัดก็ต้องฟังไว้นิดนึงนะครับ
อา อา อ๋อเหรอครับ
นะครับ เพราะว่าเพจดังครับเขาโพสต์ภาพแชร์ห้องพริตตี้สาวสวยเนี่ยก็ค้างค่าเช่าอยู่ สองถึงสาม เดือนทีนี้เจ้าของเจ้าของห้องเขาเริ่มเห็นท่าไม่ดีทำไมถึงเห็นท่าไม่ดีเขาบอกบอกว่าเอ๊ะพอไม่จ่ายค่าห้องไม่พอเดินผ่านใกล้ๆห้อง มันมีกลิ่นเหม็นโชยออกมา ตอนแรกก็กลัวมากเฮ้ยจะมีอะไรแบบผิดปกติหรือเปล่าแบบตามที่เราเห็นตามข่าวอาชญากรรมหรือเปล่า ตัดสินใจใช้กุญแจไขพรวดเข้าไปดู ปรากฏว่าภาพที่เห็นนะครับพังงะกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ ก็เพจนี้นะครับก็ได้แชร์ห้องของพริตตี้โอ้โหสาวสวยจริงๆนะครับ แต่ดูภาพห้องขวามือนะครับนะครับ ก็พริตตี้คนนี้ ค้างค่าเช่า สองถึงสาม เดือนทำให้เจ้าของห้องไขไปดูนะครับเพจ Resco ครับก็แชร์เรื่องราวนี้นะครับ โดยที่ระบุว่ารบกวนแชร์ข่าวปล่อยคอนโดให้เช่าโดนเบี้ยวไม่จ่ายค่าเช่าไม่ติดต่อ แม่บ้านและนิติบอกว่ามีกลิ่นออกมาจากในห้อง พยายามติดต่อน้องเขาหลังจากที่ไม่จ่ายค่าเช่า สองถึงสาม เดือนดูซิงสิครับ โอ้โห
โอ้โฮ คราบเลอะเลย
ผ่านสงครามมาหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าสงครามอะไรนะครับ เจ้าของห้องเล่าให้เล่าให้ฟังนะครับว่าเดือนแรกๆเนี่ยก็ช้าละก็คือค้างค่าจ่ายเริ่มช้าละก็ตามบ้างก็เข้าใจว่าไม่ค่อยอยู่ห้องแหละไปทำงานบ่อยๆต่างประเทศบ้างต่างจังหวัดบ้างหลังๆติดต่อไม่ได้เลยครับเพราะว่าเปลี่ยนเบอร์พยายามทุกหนทุกทางก็ติดต่อไม่ได้ตั้งใจที่จะเรียกให้มาช่วยเคลียร์ค่าเสียหายจนตัดสินใจในที่สุด ต้องใช้กุญแจเปิดห้องเข้าไปเข้าใจว่ากฎหมายคุ้มครองผู้เช่าแต่เขาก็เกรงเกรงกลัวว่าผู้เช่าตายในห้องติดต่อไม่ได้ห้องมีกลิ่นเหม็นออกมาเปิดเข้าไปตกใจเลยครับ ผู้เช่าแอบเลี้ยงหมาแอบเลี้ยงแมวไว้ในห้องแล้วมันก็ เละเทะไม่ได้ดูแลขัดกับหน้าตามากนะครับแล้วก็เคยเตือนแล้วด้วยโดยตัวเองทำใจเปิดห้องนานหลายวันบวกกับการหากุญแจด้วยพอเปิดช็อกกันเป็นครึ่งชั่วโมงถอยหลังออกมาจากห้องครับกลิ่นมันโชยมาแรงมากแล้วก็เข้าไปใหม่เพื่อที่จะไปถ่ายรูปออกไว้นะครับล่าสุดนะครับทางเจ้าของห้องบอกว่าติดต่อได้แล้วเจอ Facebook แล้วติดต่อได้แล้วทางสุภาพสตรีท่านนี้เตรียมที่จะมาเคลียร์แล้วครับโอ้โหดีใจมากเตรียมที่จะมาเคลียร์แล้วครับพอกลับไปเปิดเฟซอีกทีนึงครับ ปิดเฟซหนีไปแล้วครับ
อ้าว ค่ะ โอ้ตายแล้ว เป็น pretty แต่สภาพห้อง
ครับ
dirty มาก
มากครับน่าสงสารเจ้าของห้องจริงๆครับโอ
เลอะเลยอ่ะโอ้ตายแล้ว
้
อ่านะคะ จบไปอีกหนึ่งคลิปนะเกี่ยวกับสถานที่ส่วนตนเป็นยังไงบ้างลูก เออสกปรกใช่ไหมคะสถานที่ส่วนตนเราใช้เองคนเดียวหรือใช้เฉพาะครอบครัวของเราเราก็ต้องดูแลความสะอาดใช่ไหมคะแต่นี่คือคือกรณีกรณีหนึ่งนะคะที่คุณครูได้หยิบยกขึ้นมาทั้งสอง ทั้งสองสถานที่ก็คือสถานที่ส่วนรวมก็ใช้ด้วยกันนะคะเราก็ต้องรักษาความสะอาดแล้วก็สถานที่ส่วนตนเราก็ใช้เฉพาะตนเราจะใช้เฉพาะ ใช้เฉพาะ ใช้เฉพาะครอบครัวของเราก็ต้องรักษาความสะอาดเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะสื่อโซเชียลหรือว่าอะไรที่นักเรียนทำผิดพลาดไปก็จะมีความรุนแรงมากเพราะว่ามีการเสนอข่าวออกมาแบบนี้ทำให้เป็นที่อับอายกัน นะคะดังนั้นนักเรียนควรที่จะรักษาความสะอาดนะคะทั้งของส่วนรวมและของส่วนตนค่ะ อ่าสำหรับการดูแลความสะอาดนะคะถ้าถ้าเป็นสถานที่ส่วนรวมในรูปของวัดนักเรียนจะ ช่วยกันดูแลยังไงคะ หนึ่งก็คือเราไม่ทำ เราหนึ่งก็คือเราไม่ทิ้งขยะอย่างแน่นอนใช่ไหมคะสองก็คือต้องช่วยกันรักษาความสะอาดใช่ไหมคะ อ้าวสถานที่อื่นๆก็เช่นเดียวกันโดยหลักแล้วก็ให้รักษาความสะอาดกันก่อนนะคะอ่าเมื่อดูแลรักษาความสะอาดแล้วก็ไม่ทิ้งขยะเมื่อไม่ทิ้งขยะปุ๊บเราก็ต้องช่วยดูแลให้อยู่ในสภาพดีให้พร้อมที่จะมาใช้งานในวันต่อไปได้อีกเพราะว่าเราไม่ได้ใช้คนเดียวใช่ไหมคะคนอื่นต้องใช้ด้วย ทีนี้มาพูดถึงสถานที่ส่วนตนกันอีกนะคะอย่างเช่นบ้านในบ้าน ห้องนอนหรือว่าสวนยางพาราของเราก็แล้วแต่นะคะที่เป็นที่ดินของเราเราก็ต้องดูแลความสะอาดนะคะอย่างเช่นในบ้านถ้าสกปรกก็จะมีงูมีสัตว์ มีพิษจะเข้าไปในบ้านนะคะอย่างเช่นในบ้านก็เป็นตะขาบเป็นงูเป็นอะไรพวกนี้ก็เข้าไปได้หมดนะคะเป็นแมลงสาบอะไรพวกนี้ค่ะกินขนมเสร็จแล้วก็ทิ้งถังขยะนะคะนี่ถังขยะของเขาก็มีนะคะทิ้งขยะหน้าบ้าน เวลาก่อนนอนหรือว่าก่อนเข้านอนนักเรียนก็ควรที่จะเอาขยะที่อยู่ในบ้านนี่มาทิ้งเพราะไม่เช่นนั้นแมลงสาบก็จะเข้าไปไข่แล้วก็นำเชื้อโรคไปให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ในสวนยางพาราก็เหมือนกันก็ต้อง ตัดให้เตียนโล่งนะคะนี่เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองนักเรียนก็อย่าไปเข้าไปในที่รกๆนะคะเพราะว่าจะมีสัตว์ร้ายอยู่เหมือนกัน แล้วก็ห้องนอนของเราก็เหมือนกันนะลูกนะ ทำยังไงก็ได้ให้สะอาดเพราะว่าเราต้องใช้หลับนอนแล้วก็เราต้อง มีห้องนอนที่เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มีความสะอาดเพื่อที่จะใช้ในการหลับนอนพักผ่อนนะคะ โอเคการดูแลสถานที่ส่วนรวมและสถานที่ส่วนตนที่คุณครูได้กล่าวมาพร้อมทั้งคลิปที่คุณครูนำนำมาให้ชมเนี่ยคุณครูหวังว่านักเรียนคงจะ นำความรู้พวกนี้ไปปฏิบัติใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะถึงทีนี้คุณครูก็มีงานให้ทำหนึ่งชิ้น นะคะก็คือให้นักเรียนบอกว่าความดีของหนูที่ช่วยกันดูแลทั้งสถานที่ส่วนรวมและสถานที่ส่วนตนของนักเรียนเนี่ยนักเรียนช่วยทำอะไรได้บ้างนะคะอย่างเช่นหนึ่งเก็บขยะ สองไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาด สามเก็บของเข้าที่ สี่ สี่ ตักเตือนคนไม่ช่วยกัน สี่ สี่อาจจะชักชวนเพื่อนช่วยกันดูแล สี่อาจจะดน สี่อาจจะรณรงค์ให้ช่วยกันดูแลแล้วก็ห้าเป็นยังไงคะ ทำตัวให้เป็นแบบอย่างกับคนอื่นก็ได้นะลูกนะถ้าใครมีความเห็นเพิ่มเติมจากคุณครูก็ให้เขียนลงมาได้เลยเพราะว่าความคิดของหนูไม่มีผิดนะลูกนะจะแตกต่างกับครูบ้างก็ไม่ผิดนะคะนักเรียนเขียนเป็นความคิดเป็นของตัวเองได้เลยนะคะ ซึ่งความดีของหนูนี้ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดวิชาสังคมศึกษาด้านหลังนะคะซึ่งเป็น เนื้อที่ของวิชาต่อต้านทุจริตนะคะอ่าเมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้เขียนชื่อถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยได้ตรวจด้วยนะคะ โอเคคุณครูมีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ